เชฟคือหัวหน้าพ่อครัว เป็นผู้คิดสูตรอาหารและรายการอาหาร เขาทดลองทำอาหารสารพัดเพื่อให้ได้เมนูใหม่ที่ไม่เคยมีใครกินมาก่อนค่ะ
Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลย หนูอยากเป็นเชฟ ไปดูกันนะคะว่าภายในครัวอันแสนวุ่นวาย เชฟต้องทำหน้าที่อะไรบ้าง เขาจะต้องมีการรับรู้กลิ่นที่ดีกว่าคนอื่นหรือเปล่า หรือต้องมีการรับรู้รสที่ดีกว่าคนอื่น งานในครัวหนักแค่ไหน ไปดูรีวิวกันเลยค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เรามาดูข้างในกันเลย เรากินอาหารทุกวัน แต่ปกติแล้วเราอาจจะทำอาหารกินกันที่บ้านนะคะ แต่ก็มีบางวันที่เราออกไปกินอาหารนอกบ้าน เราจะมาดูกันค่ะว่าใครเป็นคนจัดเตรียมอาหารและทำอาหารแสนอร่อยเหล่านี้ เขาไม่ได้ทำงานคนเดียวหรอกนะ เขามีทีมงานช่วย และนี่คือชุดของพ่อครัวค่ะ หรือว่าบางครั้งก็เป็นแม่ครัวนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิง เรียกว่าชุดเชฟ จะมีหมวกเชฟ ผ้าผูกคอเชฟ ชุดพ่อครัว ผ้ากันเปื้อน แล้วก็รองเท้าพิเศษของเชฟนะคะ เพื่อป้องกันเท้าในขณะทำอาหาร เผื่อเกิดพลาดโดนของร้อนตกใส่ค่ะ จะได้ไม่บาดเจ็บ และนี่ก็คืออุปกรณ์บางส่วนในครัว เช่น เครื่องทอด เตา เตาอบ เครื่องปั่นอาหาร ตะกร้อมือ มีด วัตถุดิบเป็นปลา ผัก เนื้อสัตว์ และซอสต่างๆ รวมถึงจะต้องมีภาชนะและกระทะก้นแบนหลายชนิดด้วยค่ะ เชฟคือหัวหน้าพ่อครัว เป็นผู้คิดสูตรอาหารและรายการอาหาร เขาทดลองทำอาหารสารพัดเพื่อให้ได้เมนูใหม่ที่ไม่เคยมีใครกินมาก่อนค่ะ และเชฟก็ต้องดูแลเรื่องของวัตถุดิบด้วยนะคะ บางทีเขาก็จะเอาวัตถุดิบมาส่งที่ร้าน แต่บางครั้งเชฟก็จะไปตลาดตั้งแต่เช้าเช้าตรู่เพื่อเลือกซื้อวัตถุดิบต่างๆที่เขาต้องการค่ะ โดยอาหารสดจะเก็บไว้ในห้องเย็นนะคะ ในตอนเช้าเชฟพ่อครัวและแม่ครัวจะต้องมาพร้อมหน้ากันในครัว ทุกคนต้องตั้งใจฟังเชฟอธิบายถึงสิ่งที่ต้องทำ และแต่ละคนมีหน้าที่ของตัวเองค่ะ แบ่งเป็นทำน้ำซุป บางคนล้างผัก บางคนทำของหวานค่ะ ผู้ช่วยพ่อครัวล้างและหั่นผักใส่ชาม เชฟทำความสะอาดปลาสดและเตรียมเครื่องปรุงให้พร้อมสำหรับทำอาหารด้วยปลานี้ เวลามีลูกค้ามาสั่งก็จะได้ทำแล้วก็จัดเสิร์ฟได้อย่างรวดเร็วค่ะ พอร้านอาหารเปิดให้บริการ ลูกค้าก็จะมาสั่งเมนู ทุกคนก็จะต้องเริ่มทำงานของตัวเอง เชฟทอดปลาในกระทะแบนแล้วโรยพริกไทยและเกลือลงไป แต่ละคนง่วนกับงานอย่างตั้งใจมากค่ะ พอทำอาหารเสร็จนะคะ จัดจานเรียบร้อย เชฟก็จะกดกระดิ่งค่ะ ให้บริกรไปส่งตามโต๊ะที่สั่งค่ะ แล้วอันนี้ก็คือเชฟขนมหวานนะคะ แม่ครัวขนมหวานรู้ดีว่าควรทำอย่างไรบ้างเมื่อได้รับออเดอร์มานะคะ เธอลงมือทำอย่างคล่องแคล่วไอศครีมวานิลาใส่ราสเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ และช็อกโกแลต ถ้าอยากกินเค้กที่ร้านทำเอง แล้วก็ราดวิปครีมก็มีพร้อมบริการค่ะ แม่ครัวของหวานเตรียมของทุกอย่างไว้แล้วนะคะ มีลูกค้าโต๊ะเจ็ดเชิญเชฟมาที่โต๊ะแล้วบอกว่าขอบคุณมากนะคะ ดิฉันไม่เคยกินอาหารอร่อยแบบนี้มาก่อนเลย เชฟภูมิใจในทีมของเขามาก เขาบอกคำชมนี้แก่ทุกคนในครัวค่ะ ด้านหลังนะคะ เชฟต้องเชี่ยวชาญในการรับรู้รส ชวนเด็กๆชิมอาหาร ดังต่อไปนี้นะคะ กล้วย ชีส มะนาว หัวผักกาดแดง หรือว่าดมกลิ่นส้มคุกกี้ โกโก้ร้อน ปลา ซาลามี่ และโยเกิร์ตสตรอเบอรี่ค่ะ และยังมีการผจญภัยแสนอร่อยนะคะ นี่คือวัตถุดิบชนิดต่างๆ ลองเอามากินคู่กันนะคะ และลองดูว่าแบบไหนจะอร่อยที่สุด ผู้เขียนและวาดภาพ ลีสเบธ สเลเกอร์ส ผู้แปลนานกคู่ค่ะ จากหนังสือเรื่อง Chef and What They Do พิมพ์ครั้งแรกที่ประเทศเบลเยียมและเนเธอร์แลนด์ในปี สองพันสิบสาม ค่ะ ราคาหลังปกอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า บาท ถ้าเด็กๆคนไหนสนใจในอาชีพเชฟ เล่มนี้ไม่ควรพลาดเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ